TOYOTA YARIS 1.2J ปี 2019 คันนี้นะครับ หาแม็กใส่ให้เรียบร้อยบอกเลยว่าจัดทรงแล้วสวยเลยนะครับ ปี 2019 นะครับก็ 3 ปี ปีหนึ่งใช้ประมาณ10,000กว่าโล ร่องรอยการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยตัวเบาะเนี่ยไม่มีร่องรอยการขาดเลย น็อตนะครับไม่เคยมีรอยขยับ เนี่ย ซับในนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับเนี่ย แถมให้เลยฟรีค่าจัดโอน สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม My Boy นะครับวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน TOYOTA YARIS 1.2J ปี 2019 คันนี้นะครับ คันนี้มีอะไรดีนะครับอย่างแรก ต้องบอกเลยว่าตัว J เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ มีแค่ท็อปกับ J Eco ที่ว่ามันเป็นกระจกมือหมุนนะตัวนี้ตัว J ก็ถือว่าเริ่มต้นนั่นแหละ เพราะว่าส่วนมาก J Eco เขาก็ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ก็จะถือว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแล้วกันจริงๆตัวนี้ให้ล้อกระทะมา คันนี้นะครับหาแม็กใส่ให้เรียบร้อยบอกเลยว่าจัดทรงแล้วสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันนะครับ หน้ายางก่อนเลยนะครับหน้ายางคันนี้อยู่ที่ 205/55 R16 เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับ สวยเลยนะครับพอใส่ตัวนี้เข้าไป เอางี้แล้วกันบอกว่าดีกว่าล้อกระทะแล้วกันนะครับ หน้ายางคันนี้หน้ายางดูไปแล้วปียางนะครับ สัปดาห์ที่ 42 ปี 2019 นะครับ เพราะฉะนั้น สวยเลยคันนี้ คันนี้เป็นสีดำใครที่ชอบสีดำบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังมาดูภายในกันนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับภายในก็ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเดินด้ายสีน้ำตาลนะครับ ออปชั่นอะไรถือว่าให้มาแบบว่าทั่วไปเลยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว J เนี่ย ก็จะได้กระจกไฟฟ้านะครับ4บานมา ปรับกระจกไฟฟ้าเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้า กุญแจเป็นแบบธรรมดานะครับมือหมุน ให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 74,895 กิโลเมตรนะครับรถปี 2019 นะครับก็ 3 ปีก็ถือว่าปีหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าโลก็ถือว่า ใช้งานในเกณฑ์ที่ ปกติทั่วไปแบบรถใช้งานเขาใช้กันนะครับ ถามว่าน้อยไหมก็ไม่ได้น้อยนะแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่ารถมันก็ 3 ปีแล้ว3 ปีก็ถือว่าโอเคนะครับปกติปีหนึ่งเนี่ยใช้งานทั่วไปนี่ 20,000 โลนะ3 ปีก็ 60,000 นี้มา 70,000 นิดนึงก็ประมาณ ปีหนึ่งใช้ประมาณ 10,000 กว่าโล ระบบทั่วไปนะครับแอร์เป็นแบบแมนนวลมือหมุน โหมดมีอะไรบ้างนะครับ มาดู FM FM2 AM ใส่แผ่นได้ แล้วก็เสียบ USB แล้วก็เสียบ AUX ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะ เพราะเป็นตัวเริ่มต้น ให้มาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ตัวเกียร์เป็นแบบ Super CVT ขับง่าย เปลี่ยนเกียร์ง่ายนะครับ smooth เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องก่อนอื่น เราไปดูห้องผู้โดยสารกันก่อน ห้องผู้โดยสารนะครับ เช่นกันเป็นเบาะผ้าเดินได้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยตัวเบาะเนี่ยไม่มีร่องรอยการขาดเลย หรือใช้งานหนักอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าแบบว่าเป็นเดิมๆเลยนะ สเกิร์ตรอบคันเนี่ยไม่ได้มีตกแต่งมาให้ เพราะฉะนั้นแบบว่าเน้นแบบคนที่ไม่ได้ชอบแต่งรถนะ คันนี้จะแบบเน้นความเดิมของรถมากกว่า รุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาแล้ว จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ มีปั๊มลมกับน้ำยาปะยางนะครับ ก็สะดวกสบายนะสำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ย ส่วนมากเขาคงแบบยกยางอะไหล่มาเปลี่ยนไม่ได้ตัวนี้ตอบโจทย์ ล้อแม็กรอบคันดูไปแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ นี่เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร หรือ 1,197 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 86 แรงม้าเลยทีเดียว พอเพียงแน่นอนสำหรับรถ ECO CAR TOYOTA YARIS คันนี้ และอีกอย่างคือประหยัดน้ำมันมากนะครับ มาดูความเดิมนะครับ น็อตนะครับไม่เคยมีรอยขยับ เนี่ย ซับในนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับเนี่ย คานหน้าสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คสติกเกอร์มอก.ทุกอย่างยังสวยเดิมนะครับฝากระโปรง สติกเกอร์ข้อควรระวังระบบปรับอากาศทุกอย่าง ถือว่าสวย เดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันก่อน รถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้นะ ตัว J 539,000 บาท 539,000 บาท คือราคาของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดส่วนลดพิเศษให้100,000วันนี้เหลือแค่ 439,000 บาท ยังไม่พอแถมให้เลยฟรีค่าจัดโอนนะครับ ค่าจัดโอนเราแถมให้เลย เพราะฉะนั้น 439,000 บาทเท่านั้น ประหยัดจากรถใหม่ไป100,000นะ ส่วนลด100,000แล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอน ใครนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์คันนี้นะ ไม่ว่าอยากดูจุดนั้น อยากดูจุดนี้พี่ส่งให้ผมหน่อย หรือเงื่อนไขการออกรถนะครับ ต้องดาวเท่าไหร่ เครดิตเป็นยังไง สอบถามรายละเอียดมาได้ที่เบอร์ 0636930000 หรือ LINE ID myboy053 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ข้อไหนยากไป